ไม่ข้างบนตันเล่าเพดานตันเล่าตีไม่พังวะ
ข้างบนเป็นเพดานตันนะครับคนดูเฮ้ยกูขึ้นไปแล้วมึงจะขึ้นไปหาพ่อมึงนั่งหนาเหรอไอ้สัตว์เย็ดแม่กูก็บอกว่ากูขึ้นไปแล้วเดี๋ยวกูตบแม่งอ่ะมึงกูขึ้นไปจนมันเพดานแล้ว
ก็เจอ
ไอ้เหี้ยกูมึงดูความสูงดิ ไอ้เหี้ยมึงไปขนาดไหนวะไอ้ควาย ก็ผมไม่รู้เนี่ยก็ถามพี่นี่ไงว่าพี่จะไปทางไหน
เฮ้ย
เอาไงเนี่ยโอ้งอมว่ะเฮ้ยเจอผีเจอผีเจอผี
รู้ตัวเบิ้งไหมหลีดที่มึงเดินสำรวจสำรวจเดินเป็นวงกลมเดินไปเดินมา
ผี
เออ
เฮ้ย
ที่เดิม
อุ้ยเต็ม
ขอ
ชาติไหนจะ
เลย
เอาทีละตัวไปนึงขอโล่หน่อยไอ้นี่หน่อย
เจอ
เต็มเลย
ขอหน่อยนี่เอาทีละตัวผมเอง
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
มันอยู่ไหนวะ มันไม่มามันมาไม่ได้
เธอละ
พี่มานี่
ไม่ใช่เธอว่า ดีเซมเบอร์
พี่สีมันมาไม่ได้ไว้เป็ดอะไปหนึ่งพี่ลงมานะพี่มาช่วยผมนะ
เอาเฮ้ย ดับไปไง
ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่ง คนนี้ดีว่ะขุดไอ้เชี่ยนี่ น่าจะอยู่แถวนี้น่าจะอยู่แถวนี้มันน่าจะอยู่แถวนี้
เฮ้ยได้แล้วนะ
ใช้เยอะพี่ใช้เยอะ พี่ระวังมันมา เฮ้ย แล้วลูกกระตาป่ะพี่ตี
ไม่มี
เอาลูกกระตาพี่ไปไหนอะ
ลูกตาอยู่ที่ตากูไง
ไม่ลูกกระตาผมมีอยู่4 ลูกพี่ได้กี่อัน
ไม่มี
แสดงว่าอยู่แถวนี้แน่นอนเลยทำไมมันเกิดแถวนี้วะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ละ
โอ้สูงลิฟสูงลิฟสูงลิฟ
มันต้องขึ้นไปอีกเหรอลองขึ้นไปอีกดิพี่
ไม่ข้างบนตันเล่าเพดานตันเล่า ตีไม่พังวะ
ข้างบนเป็นเพดานตันนะครับคนดู ไม่งั้นก็วนไปกลับที่เดิม
ตีไม่พังแล้ว มีอีกตัวนะตะมีสองตัวนะฝั่งพี่นะนู่นน่ะนู่นน่ะ
นะ ไปเดี๋ยวเอามันเป็นหนึ่งพี่ เดี๋ยวผมเอามันให้ เอาพี่เรียกมันมาเหรอ
ใครเรียกอ่ะ
พี่เรียกมันมาพี่ไปมองมัน
ใครมองกูยังไม่ได้มองมันเลย
จะเถียงดีหมอเรียนมา
มึงอะไปมอง
ก็ผมยังไม่เห็นมันเลยมันอยู่ตรงไหนมานี่มานี่มานี่พี่จี ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้หายไปแล้ว
ไม่มีแล้วพี่ดีเอ้ย
ลอง <laughs> ไอ้มาลีขี้ร้องเรามาซาตลอดอุ้ย
เฮ้ยมันมา
มันตายยัง
ตายแล้วดู ทำไงดีวะพี่ดี
ข้างล่างนั้นปราสาท
ไปไหนนะ
เปล่าอุ้ย มันตันแล้วเนี่ยมันไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
งั้นกลับแค่นั้นเองกลับไหม
มันลงไปข้างล่างได้อีกอ่ะมันลงไปไหมล่ะ
ลงข้างล่างไปไหนพี่
เนี่ยก็ฝั่งนั้นอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
เออ
ลงมาเดี๋ยว โอ้ยหาทางออกไม่เจอแล้วว่ะคนดู
เหี้ยแม่งโดดดิบอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ ยากไว้เฮีย จะเจอลูกตาแม่งไม่เจอเฮีย ยากว่ะคนดู เฮ้ยกูขึ้นไปแล้วมึงจะขึ้นไปหาพ่อมึงนั่งหนาหรอไอ้สัตว์เย็ดแม่กูก็บอกว่ากูขึ้นไปแล้วเดี๋ยวกูตบแม่งอ่ะมึงกูขึ้นไปจนมันเพดานแล้ว
ก็เจอ
ไอ้เฮีย กูมึงดูความสูงดิ ไอ้เฮียมึงจะไปขนาดไหนวะไอ้ควาย มึงไหวปะเนี่ย ให้กูไปสูงขนาดไหนไอ้เฮีย สูงพ่อมึงนะ มึงไปเองว่ะมึงเก่งไงไอ้เฮีย มีคอมมีซื้อตังซื้อคอมยังเปล่าเนี่ยไอ้เฮีย เล่นในมือถือในคอมมันต่างกันนะเว้ย ไอ้เฮียดูแม่งพิมพ์เด็ บอกอยู่สูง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 พ่อมันนะสูงกูก็พามาแล้วไอ้เฮีย พี่ตีมาดิ
เอาง่ายๆกูสูงขนาดไหนกูต้องลงลิฟต์กันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เย็ดแม่มึงจะเอาสูงขนาดไหนวะมันหลอกคิงไงไม่เห็นหรอมันพิมพ์มัน โอ้ดูจากที่มันพิมพ์เด็ เจ้าอะไรมันเชื่อมาทุกวันเนี่ยคนดูมัน แพ้ชนะอวยอะไรอย่างเงี้ยล้ำไปเรื่อยพิมพ์ไปเรื่อยอ่ะพอวันนั้นเหมือนรอบนั้นอ่ะที่เขาพิมพ์อีกแบบหนึ่งแล้วคนดูพิมพ์อีกแบบหนึ่งอ่ะแล้วทีเนี้ยคนดูบอกว่ารู้ก่อนแล้วคนดูน่ะอวดฉลาดอีกแล้วแล้วเขาพิมพ์น่ะโดนเดี๋ย เม่นตามอ่ะไปรุ่นพิมพ์ตามอ่ะโดนอ่ะ
มึงไปไหนแล้วเนี่ยท้าเอา
กลับแล้ว กลับบ้าน
ไม่กลับทางไหนอ่ะพี่ไม่เห็นมึงนะว่า
อ๋อก็ทางเดิมไงที่พี่มาดิ พี่ไม่วิ่งตามผมเว้ย
หายอีกแล้ว
ไหนพี่อยู่ไหนกลับมาทางเดิมดิเห็นป่ะในป่า
ก็ป่าแดงอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมึงนะอยู่ข้างล่าง
แดงๆใช่ พี่พยายามอย่าวิ่งขาดจากผมเลย อ๋อ มีอาหารไหม
นี่
พี่เดินเร็วๆเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บ กด control เนี่ยวิ่งอ่ะ แต่วิ่งเร็วๆฮะ
อะไรกูกดชิปวิ่ง
ผมกด control แล้วนึงผมดูย้อน stream ดูก่อนว่า เลขมันเลขอะไรวะเลข
191
เอาหนึ่งนะผมดูก่อนตอน warp มา
2040เอ้ยเอาดิ
ดูฮะ-239/81/191โอเค น่าจะถูกละ
อ่า
ต้องหาขี่ตัวขี่ โอ้มึงพูดเหมือนหาง่ายอ่ะ ลบโอ้โหไปลบเลยว่ะพี่ ลบแล้วก็81
มันขุดทะลุเบดานได้นะ มึงรู้ป่าวบักงัว
ที่ขุดกูพังหมดแล้วครับบักควาย มึงรู้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ไปข้างล่างเลยว่ะเฮีย
โดดไปเลย
ไม่ไหวนี่ไม่ได้ต้องขุดไป มาพี่ อุ้ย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 พี่ตี
โอเค โอเคกูตาย
พี่ตีไม่ใช่ กระโดดก่อนสิหนีสิ
กูตายกูตาย
โอ้กูตายเหมือนกัน
ร้อนตายกูตาย
โอ้กูตายเหมือนกันนั่นแหละกลับบ้านใหม่จบหาหินใหม่หาอะไรใหม่คุยไอ้เย็ดแม่กูเห็นไม่ต้องเสียเวลาด้วยดีเหมือนกัน นี่แหละผมว่าแล้ว ไอ้เฮียเอ้ย ครับลงถ้ำกันพี่ผมว่าไม่ work ลงถ้ำกันดีกว่า โอ้
มาขุดเหี้ยอะไรไว้ตา
ไม่ผมบอกพี่แล
มึงขุดไปเจอ้ลาวาบอกเหี้ยมึงไม่ได้บอกอะไรกูเลย
ว เอา
มึงไปหาทางนั้นเองขุดลงลงลงแล้วไปเจอลาวากูก็โดดลงไปเจอลาวาเลย จ้าเอ๋
มันต้องขุดทะลุเพดานไอตักตุงตวง
อ่ะ พี่
จะพังแล้วเหรอเนี่ยอ้าว
ไม่พังทำให้พี่ใหม่ได้อยู่แล้วผมบอกแล้วผมแค่พี่มีผม ผมมีพี่พี่มีผม แต่ตอนนี้พี่ต้องนอนก่อน
โอ้ ไอ้เหี้ย ชุดเพชรเต็ม
อ่ะใส่ชุดเล็กก่อนก็ได้อ่ะเร็วพี่มาเก็บชุดเล็กก่อนพี่
ไม่เอา
สมน้ำหน้า
มึงให้ใส่ก่อนนะมึงใส่ไปก่อนดิไอ้เหี้ย
ไม่ใส่เลยผมมีก็บอกว่ามาให้ใส่ด้วยกันเนี่ย
555555
ไปเซ็งชิปหายไอ้เหี้ย
อ่ะถังน้ำเอาไว้ใช้ถังน้ำไว้ใช้
ตายโคตรทรมานอ่ะ
กำลังหาทางออกด้วยเฮีย ดีแล้วพี่นอนก่อนตอนเนี้ย
ตายทรมานเกินไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียอย่างซิงเลยเฮียอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนไอสัตว์นี่แม่ง พึ่งเฮียอะไรไม่ได้เลย
มึงไม่ฟังไงไอสมาธิสั้น
ไม่ฟังพ่อมึงอ่ะ
ทำไรใจจดใจ จ่อไม่เป็นเดินไปเลื่อยตาสะไอโง่
โอ้ โอ้ไปเรื่อยอีกอะ ไอ้เฮียตีนี่ตัวเฮี้ยนเลย ไว้เจอกันครับ6 ชั่วโมงแล้วไว้เจอกันน้องไว้เจอกันนะขอเมื่อวานนี้พี่พัก พี่จะหยุดทุกวันอังคารไง ส่วนตัวผมอะนะ ไอ้เฮียตีนี่ตัวโง่เลยต้องเอาไอ้เฮียดุยมาเล่นเว้ย ตอนพี่ตีไม่อยู่ต้องเอาไอ้ดุยมาด้วยเว้ย เพราะไอ้ดุยน่าจะแบกเราได้ เนาะใครว่าไอ้ดุยมาด้วยบอกหนึ่งดิ ไม่ไหวหรอก พี่ตีแกก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันต้องมีคนแบกช่วยด้วยระดับหนึ่งเราแบกคนเดียวไม่ไหวหรอก